เราอยากทำเพลงทำงานที่มีคุณภาพออกมาให้คนฟังครับ
คุณก็เลยเลือกที่จะผลิตศิลปินไอดอลผู้หญิงเนี่ยเหรอฮะ
แฟนวงไหนครับ
ผมหมอคามิซุงิรู้จักไหม
วงนี้อะไรวะ ถามอะไรอย่างได้ไหม
อ้าวว่าไงครับ
เรามายืนทำไมกันตรงป้ายนี้เนี่ย
ผมก็ว่า <laughs> เหมือนจะทิ้งตัวเองยังไงไม่รู้นะตอนนี้
คุณชอบฟังเพลงไหม
โอ้ยผมชอบมากเลย
แล้วชอบไอดอลไหม
ชอบชอบยิ่งช่วงเนี้ยกระแสไอดอลมาแรงมากไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนนะโอ้โหคู่นี้ดูโอกันแบบผมว่าคลิก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับผม
มันไม่ใช่ไอดอลแบบนั้นหมายถึงว่าไอดอลในวงการเพลงสิครับ
อ๋อไอดอลอ่าช่วงเนี้ยเขาบอกว่าไอดอลเนี่ยแบบแต่ละคนเนี่ยแบบมากระแสมามากแบบเกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างนี้อ่าแล้วพาผมมาไหนครับวันนี้
อ่า พามาเนี่ยครับพาทิ้งขยะ <laughs> ไม่ใช่วันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับคนที่อยู่เบื้องหลังศิลปินไอดอลเหล่านี้
อืม อ่า อือหือ
พาไปล้วง
เอ้ยอือหือ
อ่าถึงที่มาที่ไปนี่เดี๋ยวก่อนคนละล้วง ว่ากว่าจะผลิตศิลปินไอดอลได้เนี่ยเขาต้องมีกระบวนการและผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
ครับผม อืม ใช่ใช่อืม
สนใจไหม
สนใจสนใจ
หมายถึงว่าสนใจไอดอลหรือสนใจเขา
ก็สนใจไอดอลก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาเอาเอาไอดอลก่อนแล้วกันผมรักลุงพลป้าแตน
อ๋อ อ๋อไปคุยกับเขาดีกว่าไปไป สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอต้อนรับคุณยิ้มนะครับ
ครับผม
คุณยิ้มนะครับโปรดิวเซอร์ค่ายเพลง Galax Records
ครับผม
อาจเป็นพรหมลิขิตจากฟ้า ส่งเรามาให้ได้พบกันอีกครั้ง อาจเป็นฤดูที่ยาวนานอยู่ในความทรงจำของฉัน ให้มันตราตรึงไว้ในใจอย่าให้เธอได้จากฉันไป
ช่วยพูดถึงค่ายเพลงคุณนะครับว่าเป็นค่ายเพลงที่ผลิตศิลปินแนวไหนอย่างไร
อืม ครับผม
ในค่ายก็จะมีศิลปินทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มนะครับ ในศิลปินกลุ่ม
ครับ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็จะเป็นแนวป๊อปเป็นร็อกครับแล้วศิลปินเดี่ยวก็จะมีป๊อป อาร์ แอนด์ บี แล้วในอนาคตก็จะมีดูโอด้วยอันนี้ต้องรอติดตามดู
แล้วตอนนี้มีศิลปินคนไหนบ้างครับ
เกิร์ลกรุ๊ปก่อนนะครับ ชื่อ D-Code ครับ วง D-Code อันนี้ก็จะเป็นป๊อปร็อกที่บอกไป
อืม อืม
ศิลปินเดี่ยวนะครับ ก็จะมีจูน กับน้องมิ้นท์สมายมินนะครับ ที่เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ในค่ายตอนนี้
อันนี้มีผลงานแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีผลงานแล้วครับ
แล้วจะมีศิลปินเพิ่มอีกไหมฮะ
มีครับ มีแน่นอนครับ ต้องรอติดตามรับฟัง
ได้ครับ
ไม่แน่คุณเราอาจจะเห็นคุณยิ้มนะครับแต่งหญิงนะฮะแล้วเอามาลอง
ทุเรศ
<laughs> ทำไมถึงคิดทำธุรกิจค่ายเพลงในยุคแบบนี้ล่ะครับในขณะที่ค่ายอื่นตอนนี้เขาก็ทยอยปิดตัวลง
อ่าจริงๆแล้วเอ่อค่ายเพลงของเรานะครับทำมาก่อนที่จะมีวิกฤตโควิดเล็กน้อยครับ
อืม
เราก็เลยสานต่อเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนทำเพลงอยู่แล้วอาชีพ
อืม
เอ่อทำเกี่ยวกับพวก music production แล้วก็ เรารักเรามีความสุขในการที่จะทำแล้วแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราอยากทำเพลงทำงานที่มีคุณภาพออกมาให้คนฟังครับ
คุณก็เลยเลือกที่จะผลิตศิลปินไอดอลผู้หญิงเนี่ยเหรอฮะ
อืม
อยากลองทำอะไรใหม่ๆครับเพราะว่าปกติเอ่อทำวงดนตรีที่เล่นอยู่ก็เป็นเพลงร็อกอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับผม
วงอะไรครับผม
วงซิดครับ
ใช่
เอ๊ะคุ้นๆเหมือน
อืมคุณ
เหมือน
ใช่
คุณครับ
เคยมีคนหนึ่งมาออกรายการเราไป
ใช่ ผมจำได้แล้วเขาบอกว่านักร้องนี้เขาว่าไปสบายแล้วนะใช่ไหม
แล้ว หมายถึงว่ารวย
ครับ
ช่วงโควิดนะครับแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันมีผลกระทบกับสายอาชีพทุกๆสายอาชีพแล้วธุรกิจทำเพลงของคุณเนี่ยโดนหนักมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อแน่นอนครับต้องโดนอยู่แล้วครับงานก็ลดลงจริงๆมีงานเกือบทุกเดือนนะครับงานไอดอลนะแต่ว่า ช่วงนั้นก็คือปิดหายไปกันหมด
อืม
ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้แต่ตอนเนี้ยวงการเนี้ย เพลงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยกำลังกลับมาเพราะว่าเริ่มมีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านแบบให้ความสนับสนุนกับวงการนี้แล้วก็ทำให้ วงการเนี้ยเริ่มเติบโตขึ้นมาครับก็ก็ก็คือจะมีพื้นที่ในแต่ละเดือนจะต้องมีงานอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือโชว์ผลงานน้อง
ใช่ใช่ครับ
ก็คือมีผู้ใหญ่ที่แบบว่าหลายๆคนที่แบบเหมือนสานฝันให้น้องๆที่เขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วเปิดโอกาสให้มาโชว์ผลงานกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ๆเอ๊ะทำไมวันนี้คุณพอพูดถึงน้องๆแล้วคุณพูดคล่องจังนะฮะ
เฮ้ยธรรมดาผม
ปกติคุณไม่ค่อยพูดอะไรนะฮะ
อ่าผมโอตะ
แฟนวงไหนครับ
ผมหมอคามิซุงิรู้จักไหม
วงเหี้ยอะไรวะ
คอมิวตะปุดอ่ะพี่ไม่รู้จักเหรอคอมิวตะปุด
อาบิกาพืช
อาบิกาพืช
แล้วเป้าหมายต่อจากนี้นะครับที่คุณวางไว้กับค่ายเพลง Galax Records วางไว้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆเป้าหมายของทุกวงหรือแม้กระทั่งศิลปินเองก็คืออยากมีชื่อเสียงถูกไหมครับอยากให้คนรู้จักเราทำงานออกมาดีที่สุดอยู่แล้วทุกงานนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นค่ายเล็กเนี่ยเราก็อยากให้คนที่ยังไม่เคยเสพงานอยากให้ลองแบบมาฟัง
อืม
ค่ายเล็กๆดูบ้างคือไม่ได้ให้ชอบแต่ว่าลองฟังดูแล้วชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึง
เหมือนเปิดใจ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้วงใหม่ๆที่ขึ้นมาก็
ฟังรับฟังดูอะไรอย่างนี้
คุณภาพทั้งนั้นแต่แค่อยากให้ลองแล้วก็ตัดสินอีกทีหนึ่ง
อืม
ผมอยากถามก็คือว่าคุณยิ้มเป็นสายล็อกอย่างเงี้ยในค่ายมีอยู่ไหมครับตอนนี้
ในค่ายมีครับก็วงเกิร์ลกรุ๊ปก็จะ เป็นป๊อปร็อกก็ยืนพื้นจากร็อกเป็นหลักครับ
ก็คืออย่างวง Decode นะครับ อันนี้เท่าที่เคยฟังนะ เขาจะเป็นศิลปินไอดอลก็จริง ดนตรีเขาเป็นร็อกนะครับ ดนตรีร็อกแบบ
อ๋อครับผม
อืม
ดุดันเลยนะครับ เหมือนผู้ชายเลย แต่แค่ว่าตัวศิลปินเนี่ยเป็นผู้หญิงเท่านั้นเองนะครับ
อืมใช่ครับ
ก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองรับฟังดูนะครับ ลองดูว่าค่ายศิลปินไอดอลใหม่ๆตอนเนี้ย อย่างที่คุณยิ้มบอกว่าคือว่ามีศิลปินคุณภาพเกิดขึ้นเยอะแยะมากเลย
อืม
ลองฟังดูแล้วคุณอาจจะชอบนะครับผม ช่วยพูดให้กำลังใจคนที่กำลังจะประกอบอาชีพหรือหาอะไรทำในยุคนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกคือตอนนี้ก็ลำบากกันหมดนะครับ
ครับ
อย่างคุณเองทำค่ายเพลงเนี่ยผมว่าก็น่าจะหนักพอสมควรแต่ว่าคุณยังสู้ต่อไปได้เนี่ย
ครับ
คุณมีแรงบันดาลใจมาจากที่ไหน
เออจริงๆอยากให้มอง ในแง่ดีนะครับในมุม
อืม
บางมุมที่แบบอย่างเช่นเราอาจจะตกงานก็จริงแต่
อืม
เราอาจจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นได้คิดหรือได้ทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวเองจริงๆอะครับ
อืม อืม
บางคนก็อาจจะแบบ เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมา
ครับ
ในสิ่งที่ตัวเองถนัดแบบต้องสู้ต้องดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรักไม่ใช่แบบ
อืม
หาเช้ากินค่ำแบบแบบเดิมแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าอาจจะเจอตัวเองอันนี้คือมองในแง่ดี
อืม อืม
เจอตัวเองเจอสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆแล้วแบบต่อยอดไปได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เหมือนว่าลองให้ลองกลับมาทบทวนดูบางทีสิ่งที่เราถนัดหรือว่าสิ่งที่เรารักอ่ะเราอาจจะลืมไปแล้วในการ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ทำอาชีพในตอนนี้แต่ก็คือช่วงวิกฤตเนี่ยเราลองมากลับมาคิดดู
ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยอาจจะมีอะไรที่เราถนัดหรือว่าเราชอบอยู่ไหมก็ลองออกมาทำดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับตอนนี้คุณกำลังใจดีไหมฮะ
ดีครับ
สักสองป่องไหมครับเนี่ยกำลังใจสักสองป่องไหม
อะไรนะ
กาแฟกาแฟ
อ๋ออ๋อก็คือมาเช้าไงเออตื่น
เช้า
ใช่ครับสี่ก็ดีครับ
เช้า
สี่ก็ดีครับ
อ่ากาแฟ
กาแฟ
ครับ
อ่าช่วยฝากผลงานนะครับของค่าย Galax Records นะครับว่าจะมีช่องทางในการติดตามน้องๆศิลปินทางไหนบ้างครับ
ครับก็ใน YouTube นะครับ Facebook Twitter ไอ จี TikTok เองก็มีครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ G A L A X R E C O R D S นะครับ แล้วก็มีในพวกสตรีมมิ่งด้วยนะครับ พวก JOOX iTunes
ก็ฝากติดตามกันได้นะครับแล้วผลงานใหม่ๆก็จะออกมาบ่อยๆเพื่อให้แฟนเพลงได้ติดตามกันนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ ก็ขอฝากค่ายเล็กๆด้วยนะครับ แต่ว่าคุณภาพไม่เล็กนะครับ
นี่
อ่า
หมายถึงคุณนะฮะ
ครับผม
ครับผมและท้ายสุดนี้นะครับพวกเราไทยมานะนะครับพร้อมที่จะยินดีเข้าไปรีวิวธุรกิจของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้คุณติดต่อเราเข้ามานะครับเราพร้อมที่จะไปหาคุณและช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจและสินค้าของคุณด้วยความเต็มใจครับฝากติดตามไทยมานะได้ที่ Facebook Fanpage นะครับไทยมานะ Come On Thai และ YouTube Channel นะครับไทมานะ Come On Thai เช่นเคยครับ แขกรับเชิญต้องทำอะไรพิเศษพิเศษให้เราก่อนจากกันนะครับ แต่วันนี้เราจะได้นักร้องกิตติมศักดิ์นะครับ มาช่วยร้องเพลง โดยให้คุณยิ้มเนี่ยเป็นคนเล่นกีตาร์ให้นะครับ เตรียมรับฟังกันในช่วงแก๊กฮาภาษามานะได้เลยครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
หนูขา ถ้าแดดมันแรงอ่ะ พี่กังวลใจเหลือเกิน กลัวสีผิวหนูจะแทน พี่กังวลใจจริงๆเลย หนูขา ถึงสีผิวหนูจะแทน แต่ถ้าได้ไปกินข้าวราดแกง ถ้าหนูลืมแปรงฟันนะ ฟันหนูจะเป็นแมง หาหมอฟันด้วย
ไม่กินข้าวปะ อืมถอดแมสก่อนดิเดี๋ยวบอด ถอดโอ้ สัตว์มีแต่ข้าวอย่างเงี้ย